ใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่มา นะครับ นี่ยาใส่แล้วนะครับพี่แบมใส่แล้วเนาะพี่บีล่ะโชว์ให้เพื่อนดูแล้ว พี่บีเลยอีกข้างหนึ่งเนาะ นะครับ นี่นะครับ รองเท้าเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนนี่นะครับใส่เข้าไปตัวพื้นมันจะแบบเหนียวๆนะเหมือนตีนตะขาบใช่ไหม ปั๊บมันก็จะมีนะครับ อุปกรณ์ข้อห้ามนะครับเขาห้ามนำเอาพวกเครื่องดื่มกระเป๋าร่มนะครับขากล้องแล้วก็ไม้เท้าขึ้นไปนะครับอาจจะเกิดอันตรายได้แล้วก็จะมีลิฟต์นะครับ ถ้าเราถุงเท้านี่มานะครับรอบหน้าเราก็จะเสีย30 บาท ห้ามเราก็จะเดินขึ้นไปฟรึ ตึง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  นะครับจะมีทั้งหมด4ชั้นนะครับเดี๋ยวไปดูหมดเลย ไป ตึกตึก เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับว่าด้านนอกมันเป็นวิวยังไงอ่ะพี่บีพาเพื่อนไปเร็ว ไป มาพี่แอมไป เราจะไปทางไหนก่อน นี่นะครับภาพรวมนั้นเพื่อนนะครับโหบรรยากาศดีมากบอกเลย มาแล้วต้องโดน นะครับ ก็จะมีอยู่สองฝั่งนะครับ เลยออกมาความสูงก็นี่เลยนะ นี่นะครับความสูงโอ้ใช้ได้ใช้ได้นะครับใครที่กลัวความสูงต้องระวังนิดนึงนะครับ นี่เลย จริงผมเป็นคนที่กลัวความสูงมากครับ บรรยากาศก็นี่เลยเพื่อนๆ พี่แอมดูให้เพื่อนๆดูแล้ว ไหนเป็นไงเดินเป็นไงพี่แอมรู้สึกไงคะ เล่าบอกเพื่อนๆหน่อยแล้ว พี่บีรู้สึกไงเล่าบอกให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ก็ น่ากลัวอยู่
มันก็น่ากลัวนะครับมันจะมีอยู่สองฝั่งนะฝั่งนี้เราก็จะเห็นเนินภูเขาอยู่ข้างหลังนะครับ อ่ะพาเพื่อนๆไปดูฝั่งนี้ก่อนแล้ว มาแล้วมา นำเพื่อนๆแล้ว เดี๋ยวเพื่อนตามมาไม่ทันนะ นะครับ นี่นะครับ ก็ ใช้ได้นะครับความสูงนี่ถือว่า โอเคนะครับ ด้านนั้นก็จะเป็นสะพาน อ๋อนี่นะครับสวนวิ่งนะครับนี่ที่พ่อมาดูเมื่อวานต้องข้ามสะพานนี้มา เลยไม่ได้วิ่งเลยนะครับเพราะว่า ติดสายนะครับเราก็จะเห็นรถทัวร์รถอะไรมา ถ่ายไป
กลัว กลัวอยู่ข้างล่างมันเหมือนแบบ
ถ้าเป็นที่จีนจะเป็นอยู่ข้างบนเขา มองไปข้างล่างเหมือนกัน น่าจะสูงกว่านี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ด้านบน Skywalk แล้วนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้เมมเต็มนะครับ เดินมาไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่นะครับตรงจุดฝั่งนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ นั่นไงไอ้สวนสมเด็จที่วิ่งเขาบอกตรงนี้เองเนี่ย ข้ามสะพานนี่มา เมื่อวานนั่งดูอยู่ อันนี้ก็จะเป็นมุมสูงนะเพื่อน
มีนั่งตรงนี้ไหมแม่จะถ่ายให้
นี่นะครับ
นั่งตรงไหน นั่งให้มันเห็น
มันอยู่ด้านล่างขาผมนะครับขาผม
ไหนตรงนี้ตัวนี่ตรงนี้ก็สวย
นี่เลยนะครับ บรรยากาศมันได้มากนะเพื่อนๆนะครับไปพาเพื่อนๆไปเลยพี่แบม นี่นะครับ คือแดดมันก็ร้อนนะครับ แต่ว่าลมเนี่ยมันเย็น นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ไอ้ด้านล่างนะครับ เราก็จะมีความรู้สึก feel นี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ฝั่งนู้นนะครับ พาเพื่อนๆไปเร็วพี่แบม ให้เพื่อนๆเดินตามเนาะ เดินเพื่อนเดินตามนะครับ นี่นะครับ โซนนั้นน่าจะเป็นนะครับจุด ที่เป็นไฮไลท์ได้อย่างดีนะครับ ไป เราเดินไปสุดนู้นเลยเนาะ นี่นะครับ ไป ก็นะครับน่าจะประมาณ500 เมตรได้ไหมนะครับน่าจะใกล้เคียงนะครับ เราก็จะมีไฟฟ้าสถิตนะครับเมื่อกี้เดินมาโดนไฟฟ้าสถิตนิดหนึ่งนะครับเพื่อนไปแล้ว
วันห้าเนี่ยขัดใจ
พี่แบมเดิน ถ้ามาเพื่อนๆมาตามจะบอกว่ายังไงผมเพื่อนว่าไงดี แบม มันเป็นยังไงมันว้าวไหมล่ะ มันว้าวไหม นะครับ ก็เดี๋ยวไปมุมทางนู้นนะครับ เห็นเพื่อนตามพี่แบมไปเลยนะครับพี่แบม จะพาเพื่อนๆไปแล้ว อ้าว พี่บีไปไหนล่ะ พี่บีพาเพื่อนๆไปแล้ว พี่บีเขาเดินอยู่ข้างหลังเนาะ มันจะสั่นนิดนึงนะครับเพื่อนเพราะว่า เขาไม่ให้เอา ขากล้องมานะครับเราก็จะ ให้ดูเป็นบรรยากาศเข้าไปเลยนะครับ ไป ไปไปเลย ไป นะครับไป แล้วก็จะเจอ น้องๆนะครับ โซนนี้ก็จะมีนะครับ จำกัดจำนวนคน15คนเกินแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วเราจะรู้อุ๊ยไฟฟ้าสถิตนะครับมีไฟฟ้าสถิต นี่นะครับมันยอดนะครับ ตัวนี้เขาก็จำกัด15คนแล้วนี่กี่คนแล้วนะครับ เกินแล้วนั่นน่ะ ได้ นี่นะครับ นะครับเพื่อนๆโอ้ย ตรงนี้มันสวยมากนะครับ ก็จะเห็นมุมนะครับเมืองกาญทางนี้เลย นี่
ก็ขอโทษแค่นี้เอง
คุณแม่อยู่ตรงนู้นเนาะ อยู่ตรงนี้นะครับมัน ไปนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวนับจำนวนคนก่อนนะเพื่อนๆนะครับขอให้แม็ก10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้10พอดีเลยนะครับ10พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะครับเพื่อน อ้าวนะครับนี่เพื่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นจุดโอ้ยลมโยกโยกมีโยกนะครับมีโยกนะมีเสียวนะครับ <laughs> เอานะครับ ไม่มันโยกอยู่แล้วเป็นแขวนไงเวลาคนเดินก็จะโยกตามสเต็ปอยู่แล้ว เอาไปไปถ่ายตรง ไป นะครับ
ไปเร็วจะถ่ายให้ ไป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 กับย่า อันหนึ่ง สอง
โอ้ย มีโยกนั้นเพื่อนมีโยกนะครับมันก็เป็นสะพานแขวนนะครับมันก็จะเป็นตามลมอยู่แล้วนะครับ นะครับถ้าเราสังเกตดูเวลาเราใครที่เคยเดินอยู่บน สะพานรถเวลารถคลิปวิ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะโยกคล้ายๆกันนะครับรูปแบบเดียวกันอ่ะนะครับตอนนี้ แม่กลัวแล้วนะครับแม่กลัวแล้วไปรอฝั่งนู้นนะแม่กลัวนะครับ พอเห็น ช่วงที่งอออกไปนะครับมันโยกนิดหนึ่งนะครับเขาก็เลยมีความกังวลนิดหนึ่งนะครับ นั่งถ่ายไหมล่ะ โอ้ยเยอะ กลัวไฟฟ้า เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับแล้วนะเพื่อนนี่นะ แต่พี่แบมพี่บีเขาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ลมแรงมากนะครับ ปุ๊บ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  โอ้ยพี่ก็อยู่ทางนู้นนะครับ หากชอบคลิปนี้
ชอบคลิปนี้
ช่อง
บีแฟมิลี่
ด้วยนะครับคลิปต่อไปไปไหนเดี๋ยวเราเจอกันนะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย